เยาวชนคนรุ่นใหม่ และเพื่อให้การขยายเครือข่ายของสอปสย ในระดับจังหวัด และเป็นการประชาสัมพันธ์หน่วยงานให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น ในการนี้ได้รับความร่วมมือจาก สอปสย กลุ่มนครบุรีวิสิตอำเภอโนนสูง สภาเด็กและเยาวชนอำเภอโนนสูง เป็นแกนนำการขับเคลื่อนดำเนินกิจกรรม One Day Camp Safe Zone No New Face พื้นที่ปลอดภัยไม่มีคนหน้าใหม่ เพราะคนรุ่นใหม่ไม่ใช่ยาเสพติด โดยกิจกรรมในวันนี้มีผู้เข้าร่วมทั้งสิ้นจำนวน หนึ่งร้อย คน และเข้าร่วมการอบรมในวันพุธที่ ยี่สิบหก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ณ หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษา โรงเรียนโนนสูงศรีธานี ซึ่งในนามของ สอปสย จังหวัดนครราชสีมา ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องในโอกาสนี้ด้วย บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธี ท่านบรรทุท่านบรรดูล ภูลรัตนบัณฑิต ได้กล่าวให้โอวาทและเปิดกิจกรรม One Day Camp Safe Zone No New Face พื้นที่ปลอดภัยไม่มีคนหน้าใหม่ เพราะคนรุ่นใหม่ไม่ใช่ยาเสพติด ของ สอปสย จังหวัดนครราชสีมา ในลำดับต่อไปขอเรียนเชิญครับ
เรียนท่านตัวแทนศูนย์อำนวยการประสานงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดภาคเยาวชนจังหวัดนครราชสีมาหรือตัวย่อ สอปสยจนอ ท่านตัวแทนท่านผู้อำนวยการโรงเรียนโนนสูงศรีธานีคณะคุณครูแล้วก็นักเรียนทุกๆท่านก่อนอื่นวันนี้จริงๆแล้วเนี่ยท่านนายอำเภอโนนสูงท่านอนันต์ศักดิ์วุฒิสิงห์ชัยถ้าท่านไม่ติดภารกิจจำเป็นจริงๆเนี่ยท่านก็จะไม่มอบหมายภารกิจมาเป็นประธานเนี่ยให้ใครแต่เนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันประชุมประจำเดือนทุกเดือนของจังหวัดระดับจังหวัดเรียกว่าการประชุมกรมการจังหวัดซึ่งจัดเป็นประจำทุกๆเดือนซึ่งการไปประชุมระดับจังหวัดก็มีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานแล้วก็ท่านนายอำเภอทุกอำเภอต้องไปรับฟังแล้วก็รับมอบนโยบายจากผู้ว่าแล้วก็มานำปฏิบัติในพื้นที่ฉะนั้นในงานวันนี้นะครับในพื้นที่เนี่ยท่านจึงมอบหมายให้ผมนายบรรทูลภูลรัตนบัณฑิตปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครองหรือเรียกสั้นๆว่าปลัดอาวุโสมาทำหน้าที่เป็นประธานแทน เข้ามาครั้งแรก ก็รู้สึกถึงบรรยากาศ ย้อนยุคเนาะท่านอาจารย์ย้อนยุค สมัย ผมเป็นนักเรียนมัธยม เหมือนพวกเราเนี่ย ซึ่งในช่วงที่เป็นนักเรียนมัธยม ก็ในเรื่องของการ สื่อสารในเรื่องของการ ปฏิบัติงานเนี่ยก็จะไม่เจริญเท่าไหร่ โทรศัพท์ อย่างดีสูงสุดก็คือโทรศัพท์บ้าน โทรศัพท์บ้านเป็นโทรศัพท์สาย การทำงานต่างๆก็ใช้วิธี พูดคุยเรียนกับคุณครู ในห้องเรียน ไม่มีการเรียนทางโทรทัศน์ ไม่มีการเรียนอะไรต่างๆ ผมเองเป็นคนอำเภอพระทองคำ พระทองคำ ไหนใครรู้จักบ้างอำเภอพระทองคำยกมือ ใครเคยไปยกมือ อยู่ตรงไหนรู้รู้ไหม นี่หลังอำเภอโนนไทยติด จังหวัดชัยภูมิ ออกไปทาง บ้านหนองบะโคก ห่างจากโนนสูงประมาณสี่สิบกิโล จบมัธยม ชีวิตเป้าหมายก็ไม่คิดว่า ตัวเองจะไปทำอะไร มัธยมต้นอยู่ที่สภะ พิทยา พอมัธยมปลาย ก็ไป เรียนต่อที่โรงเรียนโนนไทยครุปถัมภ์ นี่ใกล้ๆกับเรา ในช่วงเรียนมัธยมนี่ โรงเรียนโนนสูงศรีธานีนี่เป็นโรงเรียนที่ดังมากดังที่สุด อยู่ อันดับต้นๆของโคราช ใครที่เรียนจบจากโรงเรียนโนนสูงศรีธานีนี่ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งเทียบเท่ากับโรงเรียนราชสีมา แต่ผมเองนี่ไปเรียนโนนไทยโนนไทยก็ไม่มีชื่อเสียงอะไรมากมายเท่าไหร่ เรียนจบมัธยมปลาย ชีวิต ก็ไม่เคยคิดไม่เคยฝัน ว่าจะมาเป็นปลัดอำเภอ แต่สิ่งที่คิดเอาไว้ในใจ ตั้งแต่เป็นเด็กเป็นเด็กทำไร่ทำนากับพ่อกับแม่มาเนี่ยมันเหนื่อยมันหนัก ก็เลย คิดว่าทำอะไรแล้วมันจะสบายแล้วก็ได้เงินเยอะ ก็เลยไปสอบถามคุณครูสอบถามอาจารย์แนะแนว ก็บอกว่า น่าจะเรียนทางด้านนิติศาสตร์ เรียนด้านนิติศาสตร์ ซึ่งเป็น เรื่องกฎหมายสามารถที่จะไปทำงานนู่นอย่างนี้ได้ นะ ทั้งงานเอกชนงานราชการได้ แล้วก็ใฝ่ฝันว่า อยากเป็นผู้พิพากษา ผู้พิพากษานี่เงินเดือนแสนกว่าบาทแสนห้า แสนห้าแต่ถ้าเรียนจบปริญญาตรี สมัยผมบรรจุ ห้าพันสี่สิบบาท เดี๋ยวนี้บัตรปริญญาตรีจบ หมื่นห้าพัน บาท แต่ถ้าเป็นผู้พิพากษาตอนนี้ก็แสนห้า ประมาณแสนห้าขั้นต้น ก็ไปเรียนนิติศาสตร์ที่รามคำแหง เขาใช้เวลาเรียนสี่ปี สามปีครึ่งเพื่อนกัน แต่ผมใช้เวลาเจ็ดปี เจ็ดปี แต่เรื่องเจ็ดปีเนี่ยเนื่องจากว่าเรา ไม่ได้เป็นคนรวย ต้องไปทำงานแล้วก็เรียน แล้วก็ไปรับราชการทหารเป็นทหารเกณฑ์สองปี ก็จากทหารเกณฑ์มาก็มาสอบแล้วก็จบปริญญา ช่วงนั้นเขาประกาศ รับสมัครปลัดอำเภอ ก็ไปสอบ เชื่อไหม คนเรียนสี่ปีกับสามปีครึ่ง ไปสมัครสอบพร้อมกัน กับผมเรียนเจ็ดปีนี่ สี่ปีครึ่งกับสามปีครึ่ง สอบไม่ได้สักคน คนเจ็ดปีสอบได้ เนื่องจากว่าเราเรียนวิชาซ้ำแล้วซ้ำอีก มันเลยเข้าในสมอง ไม่ได้ไปอ่านหนังสืออะไรนะ ก็เลยสอบ ทำให้เราสอบได้ แต่ในชีวิตรับ ในชีวิตที่เป็นเด็กเนี่ย ถามว่าเรื่องยาเสพติด มีเกี่ยวข้องกับเราไหม มีครับ มีสูงสุดในรุ่นผมมีสูงสุด หนึ่ง เหล้า เหล้า สองบุหรี่ เท่านั้นเอง ในชีวิตวัยรุ่นเข้าใจว่า ทุกคนอยากลอง ทุกคนอยากลอง ผมเองเหล้าผมก็ลอง เหล้าขาวผสมน้ำแดง พระอาจารย์เคยลองไหม เหล้าขาวผสมน้ำแดง กินมันก็อร่อย แต่เมาเนี่ยโอ้โห สมัยก่อนเหล้าไม่เหมือนแบบนี้นะครับ ไม่ปวดหัว แต่ว่า พอเราดื่มไปแล้วเนี่ย ทานไปแล้วเนี่ย รู้สึกว่าสุขภาพตัวเองไม่ดี มันปวดหัว ตื่นมาแล้วไม่ ไม่ ไม่ ไม่ทำอะไร ก็เลิก เลิก เลิกนี่ ไม่ได้ไปเลิก แบบ ไปหาพระวัดมาลุมไปหาอะไรต่างๆ เลิกด้วยใจของตนเอง อันที่สอง บุหรี่ ไม่เคยสูบ แต่ว่าไปสูบในช่วงของการเป็นทหารเกณฑ์ อยู่จังหวัดแม่ฮ่องสอนสองปี อยู่บนเขา ไม่มีอะไรเลย นอกจากบุหรี่ คนนั้นก็สูบ คนนี้ก็สูบ แล้วอากาศหนาว ก็เลยลองสูบ สูบไปสูบมา บุหรี่นี่ติด ติดแล้วก็สูบ นาน จนกระทั่ง ปลดจากทหารไปเรียนต่อ สองปี พอไปเรียนต่อ เนื่องจากหนึ่ง เราไม่มีเงิน ซื้อบุหรี่ ก็ไปขอเพื่อนบ้างอะไรบ้าง มีเพื่อนก็บอกเฮ้ยมีตังค์ทำไมไม่ซื้อ บอกตั้งปฏิญาณว่า ถ้ามีตังค์จะไม่ซื้อบุหรี่สูบ ถ้าถ้าต้องไปขอเพื่อน ถ้าเพื่อนไม่ให้ก็จะไม่สูบ ก็เลยพอเพื่อนไม่ให้ก็เลิกสูบ บุหรี่เลิกสูบ นั่นคือชีวิตในเรื่องของการเกี่ยวข้องกับยาเสพติด แต่ว่าพอในปัจจุบันนี้ยาเสพติด มันมีมากมายหลายอย่างนะ โดยเฉพาะในเรื่องของสมัยก่อนสูงสุดก็จะเป็นเฮโรอีน เฮโรอีน ฟิน แต่ตอนนี้สิ่งที่มันเข้ามาใน ชีวิตสังคมเราเนี่ย นั่นก็คือ ยาบ้า ยาบ้า สมัยก่อนก็จะเรียก ยาม้า ยุคหนึ่งก็เปลี่ยนจากยาม้ามาเป็นยาบ้า สมัยก่อนยาม้าเนี่ย กินแล้วขยันจะไม่ทำลายสุขภาพ ทานแล้ว กินแล้วอ่านหนังสือดึกดื่นได้ แต่เดี๋ยวนี้เปลี่ยนเป็นยาบ้าเนี่ย ขยัน แต่ว่าไม่เกิดประโยชน์ คือไม่ไม่หลับไม่นอน รถหนึ่งคันเนี่ยถอดซ่อม แล้วซ่อมอีก ได้ทั้งวันทั้งคืน นะอันนั้นสำหรับยาบ้า ดังนั้น วันนี้ เป็นโครงการที่ดี ซึ่ง รัฐบาลเนี่ยพยายามจะมีนโยบายในการแก้ไขปัญหายาเสพติดเนี่ยมาตั้งหลายยุคหลายสมัยแล้วแต่มันไม่สามารถแก้ไขได้ ทำยังไงก็แก้ไขไม่ได้ ดังนั้นสิ่งที่เราจะแก้ไขได้ก็คือหนึ่ง นะครับ เราต้อง ไม่ไปยุ่งกับมัน วงจรที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดคนที่ไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดเนี่ยมันมีอยู่สามคนเท่านั้นเอง อันที่หนึ่ง คือคนผลิต อันที่สองคือคนขาย อันที่สามคือคนเสพ อันที่หนึ่งคนผลิตเนี่ย เราไม่รู้เลยว่ามันผลิตที่ไหน ตามข่าวก็บอกผลิต ตามแนว ตะเข็บชายแดนไทย ผลิตนอกประเทศ แล้วก็ส่งมาในประเทศไทย ฉะนั้น การที่เราจะไปปราบปรามนอกประเทศเนี่ย มันยาก มันเกี่ยวข้องกับกฎหมายหลายอย่าง กลุ่มที่สองคือคนขาย เอามา ขาย มีทั้งจับได้จับไม่ได้ คนขายทั้งรู้ไม่รู้ แต่ส่วนมาก ไม่ค่อยจะรู้ คำว่าไม่ค่อยจะรู้นี่คือภาคราชการไม่ค่อยจะรู้เนาะแต่พวกเราน่าจะรู้ดี นั้น กลุ่มเนี้ย ทั้งผลิต ทั้งขายเนี่ย เราไม่สามารถที่จะไป ไปบังคับ ไปจับเขา ได้ แต่กลุ่มที่สามเนี่ยคือกลุ่มผู้เสพ คือคนซื้อเสพ อยู่ตรงไหนครับรู้ไหม อยู่ในครอบครัวเรา หรือแม้กระทั่งพวกเราเองนี่แหละก็คือคนเสพ เนี่ยเสพ เรารู้ไหมรู้ก็รู้ นั้นคนที่เราจะป้องกันได้ที่สุดคือตัวเราเอง คนข้างเคียงเพื่อน พี่น้องเรา เรารู้เสพ อันดับแรก เราบอกเขาไม่ได้เราเอาตัวเองก่อน ใจอยู่ที่ใจ บุหรี่ที่ผมเลิกได้ก็อยู่ที่ใจ เหล้าเลิกได้ก็อยู่ที่ใจตอนนี้เหล้าไม่ไม่แตะเลยนะครับ อยู่ที่ใจ หลวงพ่อคูณบอกว่าหลวงพ่อ ทำไงจะเลิกบุหรี่ได้ หลวงพ่อบอกไงรู้ไหม แค่อ้าปากก็หลุดแล้ว อ้าปากบุหรี่ก็หลุดออกจากปากดังนั้นอยู่ที่ใจ วันนี้ ทีมน้องๆนะครับซึ่งเป็นสภาเยาวชน อำเภอโนนสูงแล้วก็ เครือข่าย ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดเนี่ยในภาคเยาวชนเนี่ยก็มาชักชวนของเรา คนรุ่นใหม่ จะไม่มีในพื้นที่ จะไม่อยู่ในพื้นที่ ก็คือเราไม่เสพมันก็ไม่มี นะครับ ซึ่ง ที่เขาออกกฎหมายมานะบอกว่า ยาเสพติด มันไม่ดีมันมีโทษ หลายคนก็บอกว่า มันเป็นเรื่องของฉันฉันจะเสพฉันจะกิน แล้วไปเกี่ยวอะไรกับคนอื่น ทำไมต้องบังคับ ต้องมาห้าม ทางรัฐบาล ทางผู้หลักผู้ใหญ่ ก็มองเห็นว่า ยาแต่ละตัวเนี่ยถ้าเราเสพเข้าไปร่างกาย ร่างกายเรารับไปมากๆมากๆเนี่ยอย่างเช่น ยาบ้า เสพเข้าไปเนี่ยแรกๆก็ไม่เป็นไรแต่พอเสพไปมากๆมันก็จะไป ทำลายสมองเราพอทำลายสมองแล้วจากสมองคนที่เคยเรียนเก่งเคยมี คิดออกเรียนเก่งก็จะเบลอคิดไม่ออก ยิ่งเสพไปมากๆก็จะเป็นประสาทหลอนเหมือนกับเราเห็นไปทำร้ายร่างกายคนนั้นคนนี้ สุดท้ายมาสมองเราเสื่อม ก็กลายเป็นคนปัญญาอ่อน กลายเป็นคนที่ไม่สามารถทำงานได้ ถ้าเยาวชนทุกคน เป็นคน ที่ ถูกทำลายสมองแล้วก็คิดอะไรไม่ได้ คนรุ่นรุ่นผมเนี่ย เดี๋ยวก็ตายไป พวกเราก็จะมาแทนที่ ดังนั้นถ้าเรา คิดบริหารอะไรต่างไม่ได้เนี่ย ประเทศเราก็จะไปไม่ได้ สุดท้ายก็จะถูก ประเทศอื่นมายึด ในเรื่องของเศรษฐกิจหรือเรื่องอะไรต่าง นั้นเขาเลยห้ามว่า มันไม่ดี อย่าไปทำ อย่าไปเสพ ถ้าใครเสพมันก็จะมีผิดกฎหมาย ผิดกฎหมายผิดอะไรต่าง ก็จะไปดำเนินตามกระบวนการขั้นตอน แต่วัตถุประสงค์คือ ป้องกันให้พวกเราเนี่ย มีไม่ไปยุ่งแล้วก็มีสมองที่อันเป็นเลิศเพื่อจะช่วยกันคิดช่วยกันพัฒนา ผมมาอยู่ที่โนนสูงไม่ใช่คนโนนสูง หลายท่านที่อยู่ตรงนี้ เป็นคนโนนสูง แล้วผมเห็นบางคนส่งไลน์ส่งเฟซ เวลาน้ำท่วม เวลาภัยแล้ง เวลาน้ำประปาไม่ไหล ก็จะส่งเฟซส่งไลน์บางทีก็ด่าแบบหยาบคาย แต่คนแก้ไขปัญหาเนี่ย มันก็แก้ยากพอสมควรบางเรื่อง แต่คนที่แก้เนี่ย ไม่ใช่คนโนนสูงเลย ผมคนพระทองคำนายอำเภอคนกรุงเทพหลายคนไม่ใช่ แต่ผมอยากให้ พวกเราที่เป็นคนโนนสูงเนี่ยเป็นคนรักบ้านเกิด เห็นอะไรไม่ดีของโนนสูงอยากพัฒนาอะไรเข้าเข้ามา เข้าสู่ขบวนการอาจจะเป็นสมัครเป็นตำรวจเป็นทหารเป็นพยาบาลเป็นปลัดอำเภอเป็นนายอำเภอหรือเป็นครูบาอาจารย์ก็มาช่วยกันกลับมาพัฒนาโนนสูงอย่างที่เราอยากให้เป็น ผมเอง พอเกษียณแล้วเนี่ยก็ต้องกลับไปอยู่บ้านก็ไม่ได้อยู่ที่นี่ ก็พัฒนาได้เท่าที่ตัวเองพัฒนาหลายคน มาอำเภอโนนสูงเช้ามา ทำงานเสร็จกลับเช้าไปเย็นมากลับกลับก็อยู่ประมาณนี้ ไม่ได้ทำอะไรที่มัน ให้มันคุ้มค่าไม่ทำอะไรที่มันเกิดประโยชน์ กับคนโนนสูง แต่ถ้าเราเป็นคนโนนสูง เราอยากทำอะไรเนี่ยเราอยู่ที่นี่เห็นอะไรทำมันจะเกิดประโยชน์มากกว่า เอาวันนี้ ก็ขอขอบคุณ ทางโรงเรียนโนนสูงศรีธานีนะครับที่ได้เอื้อเฟื้อสถานที่ขอบคุณน้องๆจากศูนย์ ประสาน การป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติดภาค เยาวชนของจังหวัดสีมาสภาเยาวชน แล้วก็น้องๆนักเรียนทราบข่าวมา ห้าโรงเรียนนะครับวันนี้ ก็ขอให้พวกเรา ได้ปรับ แนวความคิดปรับทัศนคติ ถ้าเส้นทางเดินที่เขาขีดเอาไว้เนี่ยมันสวยหรูเดินแล้วสบาย เราไม่ชอบไป เราจะไปทางที่มันมีป่าดงพงน้ำมีอะไรต่างๆก็อยู่ที่ตัวเราที่จะเลือกเดิน นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้อง บัดนี้ ได้เวลาอันสมควรแล้ว ก็ผมขอเปิดกิจกรรม One Day Camp Safe Zone No New Face พูดไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ หรือพื้นที่ปลอดภัย ไม่มีคนหน้าใหม่เพราะคนรุ่นใหม่ไม่ใช้ยาเสพติดณโอกาสนี้ครับ